ค้าได้ให้โจทย์กับเรามาว่าต้องการครัวและซักล้างแบบเปิดทำไมพื้นเนี่ยเราทำใหม่กันเฉพาะแค่ตรงกลาง ต่อเข็มใหม่ปูเหล็กพื้นใหม่อะไรกันแค่ตรงกลางแล้วซ้ายขวาเนี่ยทำไมมันดูเหมือนเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลยหลังนี้เนี่ยวิศวกรเราก็ได้ออกแบบตามกฎหมายทุกอย่างนะครับก็คือห้าสิบเซนพอดีเป๊ะแต่มันจะวัดยังไงล่ะจะอ้างอิงจากอะไรระยะแอดระยะแอดคืออะไรเห็นพูดบ่อยจังเลยแอดแอดคาราบาวหรือเปล่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับเต็กแสงจาก DMT ครับวันนี้เราอยู่ที่หน้างาน พฤกษดานะครับพุทธสาครวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ว่าจ้างให้เราออกแบบและต่อเติมงานครัวหลังบ้านนะครับแล้วก็งานหลังคาข้างบ้านแต่วันนี้งานเนี่ย มันถึงขั้นตอนในการที่งานฐานรากเสร็จไปแล้วตอนนี้เริ่มสู่งานโครงสร้างของพื้นนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในส่วนของงานต่อเติมมาแล้วนะครับก็คือส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะครับทีนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในเรื่องของคอนเซปต์ในการออกแบบก่อนว่าหลังนี้เนี่ยความต้องการของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็ลูกค้าได้ให้โจทย์กับเรามาว่าต้องการครัวและซักล้างแบบเปิดก็คือเป็นหลังคาแบบโปร่งแสงนั่นเองส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับก็คือส่วนของซักล้างนะครับเป็นหลังคาโปร่ง นะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆส่วนตรงนี้จะเป็นครัวแบบก่อทึบนะครับที่ทำการก่อใหม่หมดเลย นะครับ อ่า ส่วนด้านนี้ที่เรากั้นแบบพื้นไว้เนี่ยครับก็คือสิ้นสุดของส่วนของครัวแล้วตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราทำหลังคาตั้งแต่หลังบ้านเนี่ยไปจนสุดหน้าบ้านเลยนะครับเพื่อว่าอยากจะใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับก็เป็นโซน outdoor ไปก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าโอเคหลังจากเราทราบคอนเซปต์การออกแบบกันไปแล้วทีนี้เนี่ยผมจะมาพูดในเรื่องของรายละเอียดของงานกันบ้างนะครับก็เริ่มกันที่งานพื้นก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมพื้นเนี่ยเราทำใหม่กันเฉพาะแค่ตรงกลาง ต่อเข็มใหม่ปูเหล็กพื้นใหม่อะไรกันแค่ตรงกลางแล้วซ้ายขวาเนี่ยทำไมมันดูเหมือนเราไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย ถูกต้องแล้วครับก็คือซ้ายขวาเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขามีการลงเข็มเป็นเข็มแบบไมโครพายให้นะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย ที่เราจะทำการต่อเติมครัวเพิ่มเติมไปเนี่ยเขาไม่ได้มีเสาเข็มให้นะครับทีนี้เนี่ยเมื่อพอเราทำงานต่อเติมครับเราก็ลงในส่วนของด้านหลังอย่างเดียวแต่เลือกใช้เสาเข็มไมโครพายสเปคและชนิดเดียวกับซ้ายและขวาเลยนะครับข้อดีคือพอมันเป็นประเภทเดียวกันอ่ะเราสามารถเอามาจอยกันได้อ่าแล้วพอมาจอยกันได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการจบระดับความสูงของหลังคาครับ มันจะสามารถจบเป็นระดับเดียวกันได้ทั้งผืนเลยนะครับพอเป็นทั้งผืนมันดียังไงมันก็ช่วงสันมุมช่วงสันมุมนี้ครับมันก็จะเป็นสันตะเข้ก็ได้นี่ครับมันจะดูสวยงามกว่าระดับ slope เราก็สามารถแบบดูสวยงามกว่ากว่าครับว่าง่ายๆเลยนะครับทีนี้ เมื่อพอเรากระจ่างกันแล้วเราก็มา รู้กันในถึงในเรื่องของสเปคของเสาเข็มของหลังนี้กันบ้างนะครับว่าเราเลือกใช้เป็นอะไรนะครับเราเลือกใช้ในการออกแบบเนี่ยวิศวกรก็ออกแบบให้เป็นเสาเข็มประเภท micropile เหมือนกับเขาเลยที่เขามีการลงไว้ให้นะครับก็คือ micropile ไอ สิบแปด ส่วนว่าท่านผู้ชมมันสงสัยว่าต้องตอกลึกเท่าไหร่ล่ะ micropile เนี่ยครับ เราไม่ต้องสนใจเลย เราเช็คระดับชั้นดินจากวสทก็พอครับและก็ตอกให้มันได้ระดับโบเขาอ่าเพราะเราต้องทำการเช็คโบเขาอยู่แล้วนะครับเราจะมันว่าง่ายมันจะใกล้เคียงกับเสาเข็มของตัวบ้านเลยครับอ่าโบเขาคืออะไร ตรงนี้มันจะมีเศษของหัวเข็มที่ช่างเขาตัดเพื่อหาระดับไว้อยู่พอดีทำไมต้องตัดคือพอเช็คโบเขาอะครับมันไม่มีทางอะที่หัวเข็มทุกต้นอะมันจะเท่ากันหมดฉะนั้นแล้วถ้าเราจะหาระดับให้มันเท่ากันเราต้องตัดทิ้งครับเดี๋ยวผมพาไปดูเศษตรงนี้ก่อนนิดนึง นี่นี่คือเศษของเข็มนั่นเองที่ทางช่างเขาตัดเพื่อหาระดับไปเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยผู้ชมลองสังเกตดูไอ้ไอ้รอยขีดขีดพวกนี้ครับนี่คือการที่ช่างเขาเช็คไมโครเอ่อโบเขาไว้ นะครับก็คือ last ten bow นั่นเองอ่า แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทราบก็เดี๋ยวผมมาพูดโอกาสมาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันว่าการเช็คโบเขา last ten bow คืออะไรอะไรเงี้ยครับ ในคลิปหน้าแล้วกันถ้ามีโอกาสนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราได้อธิบายไปในเรื่องของงานเสาเข็มกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยก็จะพูดกันอีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่องที่อ่า หลักบางท่านแล้วกันอาจจะละเลยไปหรือลืมไปหรือตกหล่นไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของระยะล่นอ่าระยะล่นคืออะไร ระยะล่นก็คือระยะที่ทางพรบควบคุมอาคารนะครับเขากำหนดไว้ให้ว่า แนวผนังก่อใหม่หรือห้องที่มีการก่อทึบใหม่นะครับต้องห่างจากรั้วโครงการเนี่ยเท่าไหร่นั่นก็คือห้าสิบเซนหลังนี้เนี่ยวิศวกรเราก็ได้ออกแบบตามกฎหมายทุกอย่างนะครับก็คือห้าสิบเซนพอดีเป๊ะแต่ มันจะวัดยังไงล่ะจะอ้างอิงจากอะไรก็คือ ไม่ใช่ว่าเราวัดจากรั้วนะครับออกมาพอดีขอบเสมอคาน อ่าเสมอขอบคานเนี่ยห้าสิบเซนไม่ใช่นะครับ ห้าสิบเซนที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมดึงให้ดูเลยแล้วกัน เราก็ต้องอ้างอิงจากรั้วเนี่ย มายัง center หรือกึ่งกลางของคานนั่นเองเห็นไหมครับท่านผู้ชมจะห้าสิบพอดีเป๊ะๆนะครับ อันนี้คือที่ถูกต้องแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ แนวก่อผนังเนี่ยมันจะต้องอยู่ center ของคานนะครับตรงนี้สำคัญท่านผู้ชมอาจจะไปสังเกตที่กำลังก่อสร้างจ้างช่างก่อสร้างบ้านนะครับ ก็สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับบางช่างบางชุดอาจจะแบบ พอดีขอบคานเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆที่ถูกต้องมันต้องอยู่กึ่งกลาง center คานนั่นเอง นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมได้พูดอธิบายไปในเรื่องของการตอกเสาเข็มกันไปแล้วใช่ไหมครับแต่ผมยังไม่ได้บอกจำนวน อ่าสำหรับหน้างานนี้ครับพื้นที่ประมาณนี้วิศวกรของเราเนี่ยก็ได้คำนวณไว้ที่ หก ต้นหรือ หก หลุมนั่นเองนะครับทีนี้พอจบเรื่องเสาเข็มกันไปแล้ว ต่อจากเข็มก็จะต้องมี footing แต่ปัจจุบันเนี้ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นหรอกเดี๋ยวผมให้ทีมงานขึ้นรูปไปให้นะครับเพราะว่าตรงนี้มีการเทปิดไปแล้วนะครับ footing เนี่ยมันก็คือเราเราจะทำการใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง นะครับสานเป็นตะกร้อแล้วก็คุมอมหัวเข็มไปนะครับเทลีนเทปูนปิดไปในทุกๆหลุมนะครับโดยสเปคของ footing หลังนี้เนี่ยที่เลือกใช้นะครับผมไม่ได้บอกว่าของเรากำหนดเท่านั้นเท่านี้นะครับแต่ว่าเราจะคำนวณใหม่ในทุกๆหน้างานนะครับหลังนี้เนี่ยก็เลือกใช้เป็น footing ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับมีความลึกที่ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะไปพาไปดูในเรื่องของสเปคของคานหลังนี้นะครับเดี๋ยวผมขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตร่วมกันก่อนท่านผู้ชมมันจะสังเกตเห็นว่าทำไมพื้นตรงนี้ครับที่เรามีการทำอยู่เนี่ยทำไมมันแยกเป็นทางๆอย่างนี้ล่ะทำไมไม่แยกทิ้งทั้งหมดเลยนะครับผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าโดยระดับพื้นเดิมของตัวบ้านเขาครับก็มีการเทมาค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วสูงจากอะไรเดี๋ยวดูก็ได้ครับ สูงในที่นี้ผมหมายถึงว่าสูงจากระดับพื้นนะครับระดับพื้นใหม่นั่นเองเนี่ยครับเส้นออฟเมตรหรือเส้นอ้างอิงของระดับพื้นใหม่ที่เราจะมีการเท ท่านผู้ชมอาจจะเห็นกันว่ามันนิดเดียวเองประมาณ ห้าถึงสิบ เซนเองเนี่ยฉะนั้นแล้วอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะแยกทิ้งทั้งหมดนะครับโดยแยกเฉพาะแนวคานแนว footing แนวเข็มก็เพียงพอแล้ว นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะช่วย save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในงานรื้อถอนของลูกค้าด้วยนะครับทีนี้เนี่ยก็มาถึงในเรื่องของสเปคของคานหลังนี้บ้างนะครับหลังนี้เนี่ยวิศวกรของเราเนี่ยก็ได้ออกแบบสเปคคานไว้ที่กว้างนะครับยี่สิบเซนและก็ลึกเนี่ยสามสิบเซนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าว่าอ่ายี่สิบ สามสิบเนี่ยคืออะไร คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเหล็กที่เราใช้ครับเราจะใช้ในการ ขึ้นคานนะครับก็จะใช้เป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง แต่ว่าระยะของคานนะครับ ที่เราผูกอ่ะ มันจะไม่ใช่ยี่สิบ สามสิบหรอกครับก็คือมันจะได้ที่ประมาณอ่าสิบห้าเซนนะครับลึกลงไปเนี่ยก็ยี่สิบห้าเซนนะครับ ปลอกคานเนี่ยขนาดเดียวกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ โดยระยะห่างของปลอกคานนะครับก็อยู่ที่แอดสิบห้าเซนนะครับอ่ะกลับมาในเรื่องของทำไมคานถึงมันสิบห้า ยี่สิบห้าล่ะในเมื่อคุณบอกว่ายี่สิบ สามสิบนะครับคือเราต้องเหลือระยะไว้ให้เขาเรียกว่าระยะ covering นะครับหรือระยะปูนอมเหล็กนั่นเองนะครับทีเนี้ย มันก็จะได้สเปคตามที่เราออกแบบไว้เลยก็คือยี่สิบ สามสิบนั่นเองนะครับครับทีนี้เราก็มาถึงในเรื่องของอ่าสเปคของเหล็กพื้นกันบ้างนะครับเหล็กพื้นหรือที่ผมยืนเหยียบอยู่เนี่ยครับอ่าเราเรียกกันว่าเหล็กพื้นนะครับโดยหลังนี้เนี่ยทางวิศวกรของเราก็ได้ออกแบบไว้ให้ใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า นะครับระยะแอดระยะแอดคืออะไรเห็นพูดบ่อยจังเลยแอดแอดคาราบาวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับว่ากันง่ายๆระยะแอดคืออะไรก็คือระยะความห่างของเหล็กถึงเหล็กหรือระยะช่องไฟนั่นแหละนะครับถ้าพูดกันง่ายๆนะครับโดยหลังนี้เนี่ยก็ใช้เป็นเหล็ก อาร์ บี เก้า แอดที่สิบห้าเซนนะครับ ทั้งหมดนะครับคือเราจะตรวจ inspect เลยว่ามันได้จริงไหมตามที่เราออกแบบไปหากไม่ได้ก็แก้ครับเท่านั้นเอง นะครับโดย ตอนนี้ขั้นตอนอ่ะเราก็กำลังจะวางระบบน้ำดีน้ำเสียกันอยู่พอดีนะครับแต่มันยังไม่เสร็จหรอกนะครับผมขอช่างเขาถ่ายคลิปก่อนนะครับให้ผู้ชมได้ดูก่อนนะครับโอเคครับก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับในส่วนของรายละเอียดวันนี้แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ได้พูดไปเลยในคลิปนะครับนั่นคืออะไรท่านผู้ชมลองทายดูก็ได้ นั่นก็คือในเรื่องของการโปรเทคนั่นงานนั่นเองนะครับนะให้ตากล้องลองแพนกล้องดูก็ได้ครับ ผมไม่ได้พูดหรอกอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ช่วยกันสังเกตนะครับว่าผมทำอย่างเงี้ยกับหน้างานในทุกๆหลังนะครับก็คือการขึงบูชีตนะครับในการโปรเทคหรือปกป้องในสิ่งต่างๆนะครับที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานต่อเติมเนี่ยไม่ให้มันชำรุดหรือเสียหายหรือเปื้อนนั่นเองนะครับเราทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำในทุกๆหลังนะครับโดยผมจะบอกอย่างนี้ว่า ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าหน้างานจะเล็กหรือใหญ่นะครับตรงนี้เราสามารถจัดให้ท่านได้ทั้งหมดนะครับขอแค่ขอเพียงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยติดต่อมาทางเพจหรือ ไลน์แอดหรือทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มที่เรามีนะครับมาคุยกันก่อนนะครับมาแจ้ง requirement หรือความต้องการกันก่อนว่าท่านจะได้แบบไหนนะครับมีความต้องการแบบไหนอยากจะได้อะไรยังไงตรงนี้เราจัดให้ท่านทั้งหมดเหมือนที่เราเคยแจ้งไปว่าเราดูแลให้ท่านครบวงจร นะครับโอเคครับก่อนที่จะจบกันไปนะครับก็เดี๋ยวผมพาดูรอบๆกันก่อนเนาะว่าส่วนตรงไหนเนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับก็เริ่มที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นโซน outdoor หรือลูกค้าเนี่ยทำแค่หลังคานั่นเองครับหลังคาเราก็จะต่อมาเป็นผืนเดียวกันหมดเลยตั้งแต่ครัวมาเลยครับวัสดุที่ใช้ก็จะเป็นเมทัลชีตนะครับฉนวน พี ยู มาเดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆอ่ะพูดเลยกันท่านผู้ชมมาเดินเห็นแล้วล่ะ อันนี้ช่างผมเดินเหยียบแตกเองแหละนะครับแต่ไม่ต้องห่วงตรงนี้เดี๋ยวเรารับผิดชอบให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมอ่า ครัวก็ใช้วัสดุมุงหลังคาเป็นเมทัลชีตฉนวน พี ยู เหมือนกันนะครับส่วนของพื้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการเทแล้วนะครับก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมติดตามกันต่อด้วยเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นซักล้างใช่ไหมครับอ่าเราใช้เป็นหลังคาโพลีชีตันแต่สำคัญเรื่องนึงผมเคยพูดไปแล้วในบางคลิปนะครับพอวัสดุเนี่ยมันต่างกันเรียบกับรอนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการแยกโครงนะครับห้ามนำมาต่อกันเด็ดขาด อ่าเราต้องทำการแยกโครงแต่ว่าวิธีในการที่ทำจะจะจะทำให้มันดูเนียนๆเนี่ยอ่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของเคล็ดลับของแต่ละที่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกมาแล้วมันจะดูรู้สึกว่ามันมันแตกต่างกันไหมอ่ามันดูเนียนไหมนะครับเดี๋ยวผมพาติดตามเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับยังไงเหมือนเดิมนะครับฝากท่านผู้ชมเนี่ยช่วยติดตามกันต่อด้วยนะครับว่าหลังนี้เนี่ยจะออกมาสวยงามขนาดไหนนะครับเหมือนเดิมครับหากใครดูแล้วเกิดความสนใจอยากจะได้อะไรแบบนี้เลยติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยครับบริษัท Dmtcons บริการงานต่อเติมทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมงานก่อสร้างงานรีโนเวทนะครับบ้านพักอาศัยหรืออาคารบ้านอาคารพักอาศัยนะครับเราดูแลให้ท่านครบวงจรนะครับเหมือนเดิมครับก่อนจากไปผมขอฝากไว้หนึ่งคำคมนะครับการบ้านเนี่ยเราต้องส่งครู แต่ถ้ามิดยูผมขอส่งให้ลูกค้านะครับขอบคุณครับ